อ่ะพี่น้องครับ โอ้โอ้โอ้ตอนนี้เราก็ไปซื้อกับข้าวนะครับมาให้อ่าอ่าอ่าหมอลำนะครับน้ำทาสะดวกสบาย ไก่แล้วก็ใช้เป็น อันเขาเอ่ยยังเกาะน่องไก่อย่างดีพุ่นเด้
อืม
รถไฟอะโอ้ป๋าสุวินป๋าสุวิน
เอาลงครัวนี่เนาะ
อืม
เนาะ
ป๋าสวัสดีครับ
ยาย
ฮะ
ในครัว
มึงเฮ็ดแม่มึงหยังอยู่
บอกเจ้าภาพใส่ดาเจ้าภาพในครัวว่าพื้นเจ้าภาพใส่เงือดไหล
บอกแม่มาบ้านมันอยู่ใสโอ้ยหลงไปเก็บหอดดอกกระเจียว
อีภาคมึงเอ้ยเคยเล่นโซเชียลบอนั่นแหละเล่น
โอ้ ย เพื่อนอยู่
เล่นแต่ค่อยผัวอะไรอีภาคมึง ไปเอาลงมา ไปเอาของ
ไปหลงไปหลงอยู่พูดไปบ้านหน้าพ่อกัน
ไปเอา ไปเอากับเขาวลงมาปลาบ่ต้องสแต็กกินไก่นี่ละ
อีหยัง เอาประเทศ
ปลาบ่มี
โอ้ซื้อเครื่องต้มปลามาไปแห้งยายไร
ปลาบ่มีอีหลิ เออมึงกระต้มไก่อะไรอีภาคมึง
โอ้ยเงือดไหลายอุตส่าห์โม่ก็ได้
ปลาไม่มีเลย ปลาไม่มี
บ่แมนบ่แมนก็บ่ตั้งใจให้ปลาบ่ตั้งใจให้ปลา
บอแมน ถึงกินไปมันก็บอสลัดอีนี่น้องไก่ย่างดีพุ่น
ของเฮามันว่องว่องเฮามันสลาดอยู่แล้ว
เอาเอาเดี๋ยว ซื้อมาห้าสิบโล ถ้าคนน้อยก็เอากลับไปยี่สิบโล
ปาดแดนเซอร์ข่อยลอยกลัวตอนนี้อย่าที่จะมาหาเว้า
อุ้ยอีผีหลอก กูเบิ่งไล่สดอยู่มือก่อน
แดนเซอร์ข่อยลอยกลัวจ้า
สิบหาบวกสิบหารวบขี่กระตือกน้ำบอก
โอ้ของข่อยก็หาคลิปแล้ว
สแต็กน้ำนี่ลงไป กินให้มันหมด
หน้าเขายังมาหลังหลายเนี่ย
เอากูนึกว่าวงใหญ่ไหมมันก็สามสิบตัก
โอ้ ย บอกไปทัวร์อีกแหละ
เอาเอากิน
แดนเซอร์ข่อยลอยกว่าข่อยแย่ไรเอ้ย
นั่นแหละครับ ก็พากินน้ำนี่นะ
เออ
แต่แต่บอกมาบอกพื้นมึงเนี่ยรู้เขาเนี่ยนะบอกมา
เดี๋ยวมึง
เขายังเขาให้สองถุงเขาให้สามผุน
น่าน่าน่า
เสียใจจ้ะ กูคุยกับซอแล้ว ซอบอกว่าจะเอาถุงเดียวนี่กูให้สองเฉยๆ
บ่ โอ
ซ้อบอกว่าเอาไปถุงเดียวก็ถุงเดียวก็แดกไม่หมดซอบอก
ย ข่อยก็เคย ข่อยก็ว่าข่อยเคยไปตารางงานข่อยได้สามถุงมันนี่ไม่เห็นสองถุงก็เลยตกใจแล้วเนาะ
อุ้ย แม่นแล้ว สามถุงก็ไปไปร้านข้าวสารพุนอีผากมึง
โอ้ ก็ไปขายถิ่มแน่ล่ะเว้ย
บืนเสาร์มึงกินหมดเหมือนกูเอาคืนนะจ๊ะ
ไปฝากเก็บขึ้นรถก็ไปมาขึ้นรถ
กูคนรถพร้อม
บ่ให้คนรถบ่ได้บ่ได้บ่ได้มันมีหลายเจ้า
มึงบ่ต้องมาเว้า กูคนรถพร้อมจ้า
บ่ได้บ่ได้มันมีหลายเจ้าเยอะหาเมา
มีคนนอนบ่นี่มึงห้องคือเสียงดังแท้คือมวนแท้
มีปอมแปม
ผมไปผมก็ยางกับผม
เออมึง
อันเว้านี่เว้าเว้าด้วยความเครียดหรือเว้าเรื่องจริงเว้าอย่างไร
เว้ามวนเว้ามวนเว้าอีหลีแกมเล่นนะมึงล่ะ
ไม่มีแกเลยนะ
เฮาอุตส่าห์ซื้ออัน
บอปลามันไม่มีจริง
โอ
ไปสั่งแล้วมันไม่มีมิแต่ปลาแบบจิริกรัต
้ จะให้บ่อยากให้กินปลาคือจังไดเห็นว่าว่องเฮาสลาดแล้ว
ไม่
โอ้คือคือข่อยรู้อยู่
กินปลาไปมันก็ปึกเหมือนเดิมเหรอมึงน่ะ กินไก่เป็นโรคเกาต์ตายไปเลยจ้ะ
ว่องเฮาน่ะมันว่องสลาดอยู่แล้ว ก็ต้องกินปลากับตลาด
สลาดขึ้นรับงาน400โลผุนมืออื่น
เออ
ยากกูอีก
ดีหน่อยรอบจะไปอยากให้มีความสามารถคนขับรถ
กูให้เลิกเจ็ดโมงเช้ามืออื่น
โอ้ยเลิกงานเจ็ดโมงเช้าก็เลิกตีห้า
สัญญาหกโมงเช้าจ้ะ
โอ้สัญญาก็ช่างแต่เนี่ยทำไมข้าวมีแค่สามสองกระสอบนี่ไม่ไม่สัญญา
ไม่ ไม่ไง ในไปดูสัญญาเลย กูให้สอบเดียว
สัญญามีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาเลย
กูให้ กูไม่ได้เซ็นจ้ะ สัญญาไม่มีจ้ะ
หัวหัวเนาะจะพ่อแล้วแล้วมาเขียนเซ็นสัญญายังหยังเลย
สัญ สัญญาไม่มีจ้ะกูเจ็ดโมงเช้าจ้ะ
เออ
ไม่ถึงเจ็ดโมงเช้าไม่จ่ายตังค์จ้ะ
เอ
ก็แล้วแต่จ้ะ
อ พอไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอผ้ากระเป๋าจะไว้ก่อน
ก็
จะเฝ้า
เดี๋ยวกูจ่ายหมดแล้วแหละเอาไก่ไก่กินไก่ล่ะวันนี้
โอ้ยพี่อุตส่าห์ซื้ออันเครื่องต้มปลามายังได้ต้มปลาต้มปลา
มึงก็ต้มไก่ตัวต้มยำไก่ก็ได้ตัว
อุตส่าห์บอกได้หน่อยต้มปลาต้มปลามันนี่เขาเรียกว่าอู้ดีใจตินต้มปลา
ไปกินอยู่สาผุดปลาน่ะจะเอาพ่อหาสิบโลบอ
โอ้ย เอาอันเข่ามุด ติดหูดังมุดน้ำมาบอก
เขาเขาอีนี่อยู่ตอนนี้นะ
โอ้ตาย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 
เอารถหมอลำไม่สำนี่ตีสามขั้นนี่ตีเอาเตี๋ย
เปิดมาสิมาสามขั้นอันไหนเดนเสือข่อยลอยกว่า
นับลบไปลบมาได้ร้อยกว่าอีหลีด้วยเนาะ
เออสามรอบ
เออ
ยังไปนับสองรอบแล้วมันบ่หอดพ่อลอย
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นสามมองอยู่โอเคบ่มันจะโจทย์
โอเค
เนาะ
แจม
ผู้ใดอยากเซิ่งกันกับพลงทงผู้เด้อ
พูดไม่สาวหรืออะไรพุ่น
มี
เออ
อยู่บ่ขั้นอยู่จังไหน
มันก็สิซัวปานนันตีให้ไหนมันขั้น
มีหอดบอกทำเนี้ย
อุ้ยต้มยำไก่สุดยอดเลยอ่ะ
แต่เชื่อคุณเลย อืม
ต้มยำ
ของโทรศัพท์
ว่า ว่า
เบิ้งหวังหน้าหัวกระซื้อมากพวกนี้จวนตรงย่ำปล่อยปลาตรงย่ำปลายังว่าเอา
เมื่อก็ไปเฮ็ดปีหน้ากันเลยตัว
ตะไคร่บ่มีลืม
ฮะ แล้วแต่ว่าปอดมึงเหรอเนาะ ผ่านมาหยังตลาดคือบ่ซื้อ
ไปตลาดอะไรมันขายแต่อันความมาอร่อยมาอร่อย
บ้า บ้านนี้บ้านนี้อัน ตลาดใกล้ไกลเด้อบัดนี้
ดีข่อยยังได้อันนี้มาอยู่ข่อยยังได้เปลี่ยนแก๊สมากข่อยว่าบ้านในกันดารพอข่อยไปหลงห้างแล้ว
เออ มีมีที่เปลี่ยนแก๊สมี มีที่เปลี่ยนแก๊ส
ข่อยไปหลงทางแล้วบ้านในกันดารหาทางเขาบ่พอ
พ่อเจ้าหัวตัวข่อยว่าทางไหน
อะไร
จับ GPS มาทางเกียนไหมทางในน้อยไหม
เป็นบ่าเป็น
ออกบอกว่าไหมมันทาง
ไปไปเล่นสวนไป
ไอ้ไหน
เดี๋ยวสิพาไป เดี๋ยวแล้วนี่ก่อน
ป่าอยู่อ่ะ
มีเขากำลังลงอยู่เดี๋ยวนี้มากับไผ
นี่เลยมากับแฟนกับลูกครั้บ
โอ เอ้าผู้นี่บ่
พาไปเลาะ ฮะ
ผู้นี่บ่
ครับ มีหลายคน
อุ้ยคือไปมันคือมันผู้นี่
มามากับมาทาย
หาเรื่องอีกแล้ว
งานเขาแล้ว
ทาง
เบาตุยภาพเป็น
ข่อยอยากว่าข่อยไม่ได้กินปลาข่อยได้ซื้อบอกม่วงนะ
แม่น
เบาตุยเป็นภาพมีหลายคน
ถุงหนึงม่วงแน่
ไผ
ปล่อยแล้ว
ซื้อมาหยัง
ปล่อยอยาก
เอออยากกระซื้อมา
โอ้ยท้องเนาะ
ท้องเขาขี่กระตือกหลายอยู่
คนท้องอยากกินบอกม่วง
โอ้ยหอน โอ้ย
ยังได้ถามว่าผู้เทือกูแทนผู้ ก็เลยว่าเบาตื่นเราผ้าเป็น
อ้าวงานเก่าตุ้ยแต่ก่อนบอกตุ้ยมันเหี่ยอีหลีเด้อีหลีเด้ฮะมีเหรอเนาะในหมู่บ้านมีอยู่ เรื่องหยัง
เอา
อย่ามาพาดพิงหาข่อยเด้อเจ้า
พอ เจ้าคือบ่แซมาแน่นี่
โอ้ยอีผากมึงก็คาบกินพุละอันพุละอันกันแล้วแล้วเรื่องมากอีหลีแม่ครัววงนี่
โอ้
เออ
เรื่องนี้ต้องถึงซ้อมไหม
สูคือบ่แซมาให้แน่
ฮะ ต้องถึงซอแล้ว
มันก็สิเขียวบ่ตัว
ต้องถึงซอแล้ว ที่แรกกูว่าจะเอาออกแต่ตู้เย็นเมื่อวานกูอยากมันเน่า
เราไปกินตัวของของยาอะไรอ่ะ
เออ
เนาของยังไรก็กินดอกเขียวก็กินดอก
<laughs> กูบอกให้กูกูบอกให้กูบอกให้ติปมึงนะมึงเบาดู
แต่แหลกก็นั่นก็ยังกินมาแล้ว โอเค โอเค โอเค
เออ
อย่าเว้าดู
เออ
เจ้าภาพใหญ่สุด
ง่ายสุดตัว เงินอยู่น้ำกูเนาะ <laughs> เงินอยู่น้ำกูเนาะ เอาไม่คว้าไม่จะคนนี่
สองค่ะ
สองบ่ มึงก็โยกของเนี่ยอย่าให้เขาโยกหลาย
โอ้ย
อันนี้อันนี้ว่าอย่างนี้
มึง
แผนกมารับจ้างขับรถขั้วเนี่ย
แม่นบ่
กับเห็ดเห็ดฉากเนี่ย
แต่มึงต้องยกอย่าให้เขาโยกหลายเขาอยู่บ่ได้ย้อนมึงล่ะ
โอ้ขอบคุณทอง
กูได้ยินมาอยู่เขาอยู่บ่ได้ย้อนมึงจมเป็นเขา
หมายความทอง
เอาความเบาเหรียญแม่นอีหลีติ
โบจักแล้ว
เอาติ กูเจ้าก็หัวสั่น
จมที่เสียให้เนี่ย
บ่เว้าเลยบ่ว่า
บาดนี้อันวงวงสองนี่เปลืองผงชูรสเปลืองเปลือง ใส่หลายเด้ย่านบ่แซ่บจนผมลูกน้องคอยคุมืดแล้วเมื่อนี้เมื่อนี้มาบาดคอยห้ามกินชูรสได้บ่
ข่อยก็ซื้อมาแล้วข่อยชอบซื้อแล้ว
เออ เออ ห้ามกินชูรส
แต่กินรสดีได้ใช่ไหม
เออ โอ้ยอีผากเอ้ยใส่มือละโลพุ่นน่ะสู้อีกิ๊กบ่ได้สองถุงเหมือดเกี่ยงนั่นเห็ด
มือว่านเนี่ยของข่อยยังเหลือซ้ำนี่เด้เนี่ย
อืม มือละสองโลน่ะ
มือละสองโล
แม่น
เจ้าไปเบิ้งเดี๋ยวเจ้าจะมาเบิ้งเด้อเด้อ
เบื้องกูจะ
แดนแดนแรกกับแดนเซอร์ข่อยตำนี่ขอบโคกนี่ขาวจานพานก็นึกว่า
ว่า ขึ้นเกลือมาเลย
มันวางใส่ขอบโคกกันเนี่ยมันบ่ใส่ในโคกเด้
เอาเอาฝากเฮ็ดมาเที่ยงแล้วเขาหิวเข่าวอีผากมึงอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ